สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธี ปริ้นรูปให้สวยงามนะครับผมเครื่องปริ้นนะครับของ Epson นะครับผม การตั้งค่าเครื่องปริ้นนะครับผมตรงนี้ผมจะปริ้นสี่ภาพนี้นะครับนะครับสี่รูปนี้นะครับ นี่นะครับคือผมจะครอบนะครับผม นะ แล้วก็คลิกขวานะครับผมแล้วก็ปริ้นนะครับผม จากนั้นนะครับผมจะทำภาพให้เป็นสีภาพนะครับโดยติ๊กนี่นะครับผม ติ๊กรูปนะครับผม จากนั้นของผมผมจะเลือกเครื่องปริ้นนะครับของของ ลูกค้าเป็นเครื่องปริ้นรุ่นไหนก็เลือกรุ่นนั้นนะครับของผมจะเป็น แอล สามห้าศูนย์ นะครับผมจะเลือก แอล สามห้าศูนย์ นะครับผม จากนั้นนะครับกระดาษนะครับนี่นะฮะกระดาษนะครับให้เลือกเป็น paper glossy นะครับเป็นกระดาษปริ้นรูปนะครับถึงเราจะใช้กระดาษธรรมดาก็ช่างนะครับให้เรา ให้ว่าถึงเราจะใช้กระดาษธรรมดานะครับปริ้นเราก็ต้องตั้งค่าเป็นกระดาษนะครับ premium glossy นะครับผมตัวนี้นะครับผม เห็นไหมฮะใช่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ให้ตั้งเป็น High นะครับผม คุณภาพสูงนะครับผม จากนั้นผมจะสั่งปริ้นดูนะครับผมว่าภาพจะออกมาสวยหรือเปล่านะครับผม ก็คือถ้าสมมติเครื่องปริ้นนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม ค่า standard ของมันนะครับจะเป็นค่า text คือค่าตัวหนังสือนะครับผมคือถ้าลูกค้าหรือเพื่อนๆนะครับใช้งานเนี่ยถ้าเป็นรูปภาพเราต้องตั้งค่าเป็นโหมดรูปภาพนะครับผมไม่งั้นปริ้นออกมานะครับภาพจะจืดแล้วก็จะเป็นเส้นนะครับผม อ่าส่วนตัวนี้นะครับผมตั้งค่าโหมดรูปภาพนะครับผม แล้วก็คุณภาพการพิมพ์ให้ตั้งเป็นสูงนะครับกระดาษให้เลือกเป็นกระดาษมันนะครับหรือกระดาษ glossy นะครับผมปริ้นออกมาแล้วภาพมันก็จะสวยแล้วก็คมขึ้นนะครับผม เพราะว่าบางบางท่านนะฮะนี่เจอบ่อยคือว่าซื้อเครื่องปริ้นไปแล้วปริ้นภาพมันไม่สวยมันจืดทำไมปริ้นอยู่ที่ร้านมันถึงสวยนะครับผม เห็นไหมครับ เวลาเราสั่งปริ้นคุณภาพสูงนะครับเครื่องก็จะช้าลงนะครับเพราะว่าเครื่องก็จะ ปริ้นนะครับสีที่คมขึ้นแล้วก็เข้มขึ้นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Canon Brother H P เอ่อ Epson นะครับผม ตั้งค่าเหมือนกันหมดนะครับโหมดรูปภาพก็ต้องตั้งค่าโหมดรูปภาพโดยการตั้งค่ากระดาษให้เป็นกระดาษมันนะครับผมแล้วก็ ตั้งค่าการพิมพ์ให้เป็นคุณภาพสูงนะครับไม่ว่าเราจะพิมพ์ใน Word ในโปรแกรม เอ ซี ดี ซี หรือในโปรแกรมพิมพ์ภาพนะครับมันจะมี property ให้เราตั้งค่าการพิมพ์นะครับผม ถ้าไม่เข้าใจนะครับในการตั้งค่าก็สามารถโพสต์สอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตอบคำถามให้นะครับผม นี่นะครับความคมชัดของรูปภาพนะครับ การใช้งานของพวกเครื่องพิมพ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าอย่างอย่างของ Epson นะครับผมใช้งานก็คือถ้าสมมุติเราปริ้นเอกสารนะครับต่อเนื่องเนี่ยอย่าให้เกินสามสิบแผ่นนะครับต่อการสั่งงานหนึ่งครั้งนะครับควรพักสัก หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็สั่งใหม่ถ้าปริ้นสีเต็มแผ่นแบบนี้นะครับไม่ควรเกินสิบครั้งนะครับไม่ต้องไม่ควรเกินสิบแผ่นนะครับต่อการสั่งงานหนึ่งครั้งควรพักสัก หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วสั่งใหม่นะครับเพื่อที่จะให้น้ำหมึกนะครับจ่ายลงหัวพิมพ์ได้นะครับถ้าเราปริ้นเยอะมากก็ไม่พักนะครับหมึกมันจะเป็นเส้นนะครับหัวพิมพ์จะเป็นเส้นเพราะว่าหมึกมันจ่ายลงหัวพิมพ์ไม่ทันนะครับผม ตัวนี้ปริ้นออกมาจะจับได้เลยนะครับจะแห้งเลยนะครับ สังเกตความคมชัดของภาพนะครับของ Epson นะครับ สีจะสวยนะครับผม ถ้าเราไม่ตั้งค่าสีมันก็จะจืดนะครับแล้วก็จะเป็นเส้นนะครับผม นี่นะครับ ความละเอียดของสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องพิมพ์สีสีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปก็ถ้าถ้าตั้งค่าตามที่ผมแนะนำนะครับ ภาพก็จะออกมาสวยแบบนี้นะครับผม อ่าเนี่ยนะครับผม อันนี้คือรูปภาพนะครับที่สั่งปริ้นออกมานะครับ ครับจะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็โพสต์สอบถามใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ